เสียงเสียงหมูมีพอจอย ถ่ายไหม เสียงหายไปครับ
สบายดีสบายดีพี่น้อง
อืม
กิน
มานี่ก็ได้
สบายดีคนที่ล่ะ
ว่านะแม่เขาจ้อยว่าอีฮัน
ถ่ายไหมเนี่ย สบายดีมันก็ดี
บอกนะแม่
กินปล่อยปลาพี่น้องเด้อ แค่ ยังไปอยู่ข้างล่างเลยว่าเนาะ ยังอายก็ออกกันมั้ง
กินนั่งเลยแต่ว่า
นี่ว่าไปไปมามันเมื่อกี้ คน ยังไง พ่อพ่อ
อืม อืม
ข้ามือใส่ดัดใส่ดัดอะไรเงี้ย
มันจะมองมายามก่อน
แต่กระโลมนั่นนะมวยที่นั่นแหละนี่นั่นนะมวยนี่
ว่าเงินที่
ไปปลุกมันเมื่อแต่เลิกอีกมันก็สิบ่เมื่ออีก
กินปล่อยปลาเริ่มมันเริ่ม
ปลุกเนี่ยจะเด็กเขาลุกเขาลุกตัวที่หาล่ะ
มันบ่ห่างเมื่อมันยังมืดๆทำเฮาลูกหนึ่งขาวนั้น
ลุกจะมวยลุกจะมวยลุกจ่อย
แม่ไม่อยากมาท่านหนึ่งขาวให้กิน
คำนี้ไง แม่พวกมันหนึ่งหอม
ลุกเล็กมันหนึ่งเขา
อืม
เขาจะใส่ใส่เสื้อผ้า
ใจยุขอเชิญงมแล้วแบบ
มวยลุกแต่เด็กลุกมาหลัง